อ่ะงั้นเข้าช่วงประสบการณ์สงกรานต์ที่ผ่านมาเป็นไงฮะฉ่ำทุกวัน
โอ้สนุกมากครับทำงานทุกวันเลยครับกับแล้วทำงานเสร็จก็กลับบ้านนอนครับ
อ่า
เหรอ
แน่ใจว่ากลับบ้านนอนเดี๋ยวจะได้ยังไม่ได้นอนนะ
แล้วภาพที่มันเราจะฟ้องนะภาพที่มันหลุดออกมาที่หน้าคล้ายเราอ่ะ
เออ
อาจจะเป็นคนหน้าเหมือน
เหมือนมากเลยนะ
นะ
ใช่ครับ
มันก๊อปปี้มา100%เลยนะ
ปฏิเสธไม่ถูกเลยเหมือนเกิน
เป็นไงบ้างเอาที่ผ่านมาโชว์สงกรานต์ที่ผ่านมาหลายคนเขาบอกว่าเต็มที่มากเหงื่อกระเซ็นจากบนเวทีลงมาข้างล่างเลย
ใช่ก็ <laughs> สงกรานต์ครั้งนี้มันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมตื่นเต้นเนาะเพราะว่ามันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทั้งแฟนคลับก็จะได้มา relax ด้วยแล้วก็มีโอกาสที่ได้เจอผู้คนคนอื่นบ้างที่เขามาเที่ยวในวันสงกรานต์เยอะขึ้นเลยอย่างเงี้ยพวกเราเองก็รอที่จะได้มา festival สงกรานต์แล้วก็ได้มางานสงกรานต์ซึ่งปีนี้จัดเต็มทุกวันเลยได้พัก1วัน
ได้เช็ค feedback ไหมว่าเราสร้างมีมไม่หยุดในแต่ละวันของวันสงกรานต์
มีไม่หยุดมีตั้งแต่วันแรกเลยวันแรกที่วันที่11ที่รูทเลย ใช่ครับ มันสนุกไงตอนนั้นมันดูพี่เบิ้ลอยู่ครับ
เป็นไงบ้างพอเราลงจากเวทีเสร็จเราก็ไปจอยแบบ อยู่ข้างล่างเวทีข้างเวทีได้ไปเป็นไงบ้างณตอน moment นั้น
คือวันแรกผมต้องบอกว่าผมไม่น่าชวนเพื่อนไปเยอะเลย
มี
พอเรากลัวไม่มีคนไปดูเราไงเราก็ชวนเพื่อนไปพอชวนเพื่อนไปเราจะทิ้งเพื่อนก็ไม่ได้
อ่า อ่า อ่า
แล้วเราชวนเพื่อนไปหลายสังคมมาก
อ่า
มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบสังคม
อ่า
บรรยากาศมันพาไปฮะจริงๆไม่ชอบเที่ยว
อ่า อ๋อไม่ชอบเอายืนยัน
เอาแต่ว่า แต่ปีนึงอะผมเที่ยวครั้งเดียวนะ
อ่า
จริงๆปีนึงผมเที่ยวแค่แบบว่าแค่ถ้าเที่ยวแบบเนี้ยแบบ ตามเทศกาลก็จะมีแค่แบบว่าสงกรานต์กับปีใหม่เนี่ยแค่นี้เลย
อย่างเรารับงานกี่วันนะ พอไหมนิว
รับทุกวันเลยเหรอ
6 วันเอง
6 วัน
วันละกี่งาน
อ่ะ วันละกี่งาน
วันละงานวันละงานไม่ได้วิ่งเลย
วันละงาน แล้วเราไปเที่ยวกี่วันที่อยู่ข้างล่าง
6
7 วัน
5 วัน 5 วัน
5 วันแล้ววันไหนที่เราอยู่ข้างล่างแล้วเราอยากขึ้นไปอยู่ข้างบน
โอ้โห
ที่มันโชว์อยู่ที่เราอยู่ข้างล่างแล้วอยู่ดีก็ขึ้นไปโชว์แบบ
เออเราอยากจะโชว์พี่ก็มีขึ้นเวทีด้วย
บนเวที
จริงๆเกือบทุกๆอันนะครับ
อ่า
ที่รู้สึกว่าอยากขึ้นไปเต้นบนเวทีจังเลยแต่แค่รู้สึกว่าศิลปินแต่ละที่เขาทำได้ดีมากอยู่แล้ว
อ่า
เราเลยรู้สึกรับบทข้างล่างดีกว่าถ้าเราไปเต้นข้างบนกลัวจะไม่ได้ร้อง
อ่า
ข้างล่างเลยทำหน้าที่เต้นอย่างเดียว
โมเมนต์มันต่างกันมาระหว่างเป็นคนโชว์กับเป็นคนดู
ต่างกันมากเลยข้างล่างไม่สนอะไรเลยไม่สนจังหวะด้วย
อ่า
แต่ข้างบนเลยต้องสนจังหวะหน่อย
อ่า
สนคนดูหน่อยส่วนข้างล่างเรา อารมณ์ของเราเป็นหลัก
อืม
สนุกของเราอยู่คนเดียว
ที่เห็นในโซเชียลนี่คือเราใส่สุดหรือยัง ล่างเวทีนะ
ที่ใส่สุดอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ยืนยันว่าเป็นเราตัวจริงนะ
แต่เจอตัวจริงครับตัวจริง
รู้สึกไงบ้างพอไปอยู่นั้นคนก็เห็นเราแบบ
เออไม่คีบลุกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ต้องพูดตามตรงว่าเราก็มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบว่ามีโอกาสได้ไปสังสรรค์กับเพื่อนได้เที่ยวกับเพื่อนบ้างปีละครั้งอะไรแบบนี้ก็เลยแค่รู้สึกว่านานๆทีเราจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรปล่อยไก่ แต่ว่าก็ควบคุมตัวเองพยายามแบบว่า ในการเที่ยวแบบนี้ก็ไม่ให้ออกแบบว่าไป ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือว่าอะไร
แต่พอมันมี moment นี้มันต้องระวังตัวมากแค่ไหนเพราะหลายคนก็รู้สึกว่าเราก็คือต้าห์อู๋
มันต้องระวังตัวครับเพราะว่าแต่จริงๆก็ต้องคนไทยคือที่ไปมาเนี่ยเขาก็ให้เกียรติมากเขาก็ไม่ได้แบบว่ามาจับเนื้อต้องตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเราเที่ยวกันด้วยความสนุกอะไรอย่างเงี้ยแบบบางคนก็เข้าใจว่าแบบว่าเรามาเที่ยวเขาก็ไม่ได้มายุ่งมากอย่างมากก็ชนแก้วอะไร
อย่างเวลามันเบียดมากๆมันต้องระวังส่วนไหน
เบียดมากๆเหรอฮะ
แน่นเวอร์
ไม่มีใครเบียดผมเพราะผมอยู่ท่านี้ครับ
การใช้พื้นที่
ใช่เพราะว่าผมจะเคลียร์พื้นที่ก่อนเลย ถ้าเข้ามานี่ศอกหมัดผมมันยังอยู่ครบ
อ๋อแสดงว่าการที่เอาเพื่อนเยอะๆคือเป็นรั้วเลยโล่มนุษย์เพื่อป้องกัน
ใช่ แต่ต้องบอกว่าทุกคนแบบว่าพี่ๆทุกคนก็ช่วยกันดูแลดี เที่ยวกันแบบสนุกสนาน
แต่เรามีสติตลอดเวลาไหม
อะไรนะ
เรามีสติตลอดเวลาไหม
ผมมีสติตลอด ที่ทำเหมือนไม่มีสติผมมีสติตลอด
แสดง
เหรอแสดงเหรอ
ผมว่ามันเป็นตัวผมเอง ในมุมนึงที่เราอยากจะสนุกอะไร
เรารู้สึกไงบ้างว่าแฟนคลับเขาค่อนข้างให้พื้นที่เราแม้มันจะแบบว่าอยู่ส่วนตัวแต่ว่าเขาก็ไม่เข้ามาแบบว่า
ก็ขอบคุณแล้วกันที่แบบว่ามีคนที่แบบให้เกียรติเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเข้าใจได้เพราะว่าวันนั้นนะคนไปดูเราเนาะเราก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เป็นการเที่ยวในร้านที่เหมือนมี CCTV อยู่รอบๆซึ่งมันก็รู้สึกว่าเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเสียหายเราก็เลยทำไปตามธรรมชาติแบบ
เขาแซวว่าอยากมีเพื่อนเป็นต้าห์อู๋
สนุกนะมีเพื่อนผมอ่ะ
ได้ใช่ไหม
เหนื่อยด้วย
เป็นเพื่อนต้าห์อู๋ก็คืออยู่ใกล้ฉันอย่างนี้เหรอ
โอ้อยู่เป็นเพื่อนผมก็สนุกหน่อยครับ
ถ้าเป็นเพื่อนเราเราจะให้อะไรโปรจัดโปรอะไรไปบ้างถ้าก็อยาก
โปรโมชั่นเป็นเพื่อนผมนะฮะก็เจอต้าห์อู๋ได้นะครับผมในทุกๆเทศกาลซึ่งเทศกาล1ปีมี1ครั้ง
ครั้ง
เพื่อนนั่นที่มาหาผมว่าเพราะว่ามันไม่ได้เจอผมเลยผมชอบทำงาน ใช่ เป็นเที่ยวฟรีหมายความว่าเพื่อนไปเที่ยวฟรีผมไม่ได้ไปบางทีนัดแล้วก็โดนเท
หลายคนบอกว่าเราคือนัก entertain ลูกค้าก็เลยชอบ happy ซื้อเราแบบไป entertain ในงานอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยคือมันก็ต้องมันก็ครบเครื่องอะครับคือถ้าลูกค้าอยากได้ภาพเปิดใหญ่ๆ ต้าห์อู๋ก็จัดให้ ลูกค้าอยากได้ความสนุกต้าห์อู๋ก็เสิร์ฟให้ ลูกค้าอยากได้เพลงเพราะๆต้าห์อู๋ก็เสิร์ฟให้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆไม่ว่าจะเป็นงานราชงานหลวงงานแบบไหนภายนอกภายในติดต่อมาได้เลย
แต่หลายคนบอกตรงนั้นเสียงมันดังมากครับทำไมต้องกระซิบกับออฟโรดตลอดเวลา
ไม่มันก็ บางทีเราก็คุยกันแบบว่าไม่อยากตะโกน save เสียงนะครับ เป็นนักร้องเราก็เลยแบบ save เสียง
กระซิบกระซิบ
แล้วมัน
เราเห็นภาพเราเห็นที่ภาพออกมาคิดว่าเป็นมุมกล้องหรือว่ามันมุมจริง
มุมกล้องครับส่วนใหญ่เป็นมุมกล้องหมดเลย จำไม่ได้หรอครับ
moment ตอนนั้นเป็นไงบ้างกับออฟโรด
ตอนไหนครับ
มี moment ด้วย
ตอนไหนครับเอางี้ผมก็ไปเที่ยวกันแบบมีความสุขสองคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยู่กับเพื่อนๆด้วย
คุยกับน้อง
แต่มีเรื่องคุยกันสนุกสนุกเยอะ
ทำไมต้องคุยกันตอนนั้น ต้องกระซิบกันตอนนั้นด้วย
ก็อยากกันนิด
มันเก็บไว้กระซิบพรุ่งนี้ไม่ได้หรอเพราะก็ต้องมีโชว์พรุ่งนี้อีก
โอ้ยไม่ได้รู้กันมันมีเรื่องที่ต้องรู้กันแค่สองคนเยอะใช่
ด้วยกัน อ๋อคุยเลยเดี๋ยวลืม
ไม่ได้เห็นเชิดคนอื่นกระซิบแล้วกระซิบตามใช่ไหม
ไม่นะครับเรื่องคนอื่นผมไม่เขาก็ซิบนะฮะ
เราทำอะไร
เขาไปกอดไปอะไรกันก็ไม่รู้อย่างเงี้ย
อย่างภาพที่เราถ่ายใช่ไหม
ใช่
รู้สึกไงบ้างกับว่าไอ้นั้นเราเป็นคนถ่ายมันเป็นมุมกล้องหรือว่ามันสร้างซีนหรือว่ามันเกิดขึ้นจริง
หมั่นไส้ หมั่นไส้เพื่อนมากเอ็ดอ่ะ
อันนี้วินเนอร์เบสใช่ไหมเราจะพูดถึง
ใช่
ยังไงต่อ
พูดตรงๆว่าหมั่นไส้ ไปอยู่ด้วยกันมา3 วันนะ แข็งแกร่งมาก พ่อหนุ่มนักกีฬา
ฉลามฉลาม
ว่ายน้ำซีเกม
ไม่นะ
เอฟ
ไม่เป็นไรเลยวิลเลียมมาปุ๊บ
ไม่นะ อ่อนเลยเหรอ
มีสะกิดเพื่อนถามเพื่อนไหมว่าเป็นไงจะล้มเป็นลมหรือว่าไง
บอกแล้วว่าเล่นเล่นซีรีส์อะเอาตัวไปเล่นอย่าเอาใจลงไปเล่น
แล้วคิดว่าคู่เราอ่ะคู่เรา
อ้าวคู่เราอ่ะ
มาก่อน
คู่เราเอาอะไรเล่น
เฮ้ย เน็ตที่ล้อเล่น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถามเองงานนู้น
เออคิดว่าคู่เรากับคู่เขาคู่ไหนแบบ
เดี๋ยวพี่ไปถาม
เลิกไว้กว่ากัน
เออ
ผมก็ไม่มีอะไรผมแค่รู้สึกว่าเอ้ยผมไม่อยากอ้อนคนอื่น ผมขออ้อนคนเดียวแล้วกัน
แล้วเราพอเห็นคู่นี้เรารู้สึกยังไงบ้างคิดว่าเพื่อนเราเป็นตัวตัวเองหรือว่าเพื่อนเรา
เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว อันนี้ผมขอพูดเลยนะ
ว่า
หมั่นไส้ว่ะ หมั่นไส้จริง
ไม่มีอะไรจะฝากถามเขาเดี๋ยวพี่ไปถามให้ พูดเลยพี่อยากฟัง
ไม่ฝากถามแค่ฝากบอกว่าหมั่นไส้ว่ะ
อ่า ฝากเข้ามาฝากมันไส้ไป่
นี จะคุยกับวิลเลียมนี่ไม่ได้เลยนะ
ยังไงยังไง
ห่วงเหรอ
เป้าหัวกันเหรอ
จะคุยกับวิลเลียมเฮ้ยไม่
เอาเรา
ตีไม้ตีมือผม ข้อมือช้ำเลย
อ่ะฝากก่อนเหลืออีก2 วันฝากงาน
ฝากด้วยนะครับผม
ทำไมรีบจบจัง
เอาตะเกียบกูอ่ะ
จะไม่
เป็นสนามหลวงเลย
เออใช่
ฝากด้วยนะครับ FWD Music Live Fest ครั้งที่ 4 นะครับเหลืออีก 2 วันแล้วแค่วันนี้คุณก็เห็นเลยว่าแบบว่าเฮ้ยมันสะใจแล้วก็สนุกมากแค่ไหนก็มาหน้างานกันได้มี walk in ด้วยแล้วก็มีศิลปินมาผลัดเปลี่ยนวนเวียนไปกันให้ทุกคนได้สนุกมีความสุขส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยแน่นอนครับ
อ่าโอเค